สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ซอยทรัพย์บุญชัย 35 ตอนนี้พวกเราก็อยู่แถวๆหน้าร้านโจ๊กร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านโปรดของพวกเราเลย โจ๊กร้านนี้นั้นเขามีชื่อว่าร้านโจ๊กวัดกลางเจ้าเก่าเจ๊พร ทุกท่านคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมถึงชื่อโจ๊กวัดกลาง ก็เพราะว่าร้านนี้นั้นเขาเคยตั้งอยู่แถวๆปากทางเข้าวัดกลางวรวิหารนั่นเอง ร้านของเขาเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ตี 2เลยนะครับจนถึง 10 โมงเช้า ถ้าเกิดว่าท่านไปเที่ยวหรือว่าไปท่องราตรีในยามค่ำคืนมาและอยากหาอะไรร้อนๆซดให้โล่งคอผมขออนุญาตแนะนำร้านนี้เลยแล้วกัน และนี่ครับโจ๊กจากทางร้านของเขาเห็นสีสันไหมครับเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ จะออกแบบว่าสีครีมๆหน่อย ผมขอแนะนำแบบนี้เลยนะครับเวลาท่านได้โจ๊กมาแล้วอย่าเพิ่งปรุง ท่านต้องลองชิมก่อนนะครับเพราะว่าโจ๊กของเขาเนี่ยอร่อยโดยไม่ต้องปรุงเลย แล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่พวกเราชอบมากๆ นั่นก็คือเกาเหลาเลือดหมู ผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องในจากทางร้านของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลยนั่นเองนะครับ นี่ครับให้แน่นๆแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นจะกินกันหมดหรือเปล่า และเห็นสีน้ำซุปไหมครับ แค่เห็นสีก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าเข้มข้นมากๆเลย มีความเหลืองๆทองๆหน่อย และนี่ครับหน้าตาโจ๊กจากทางร้านของเขา หมูคัดช่อจากทางร้านเขาเนี่ยผมบอกเลยนะครับ เป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลย มีความเผ็ดพริกไทย และนี่ครับเกาเหลาเลือดหมูให้เครื่องอย่างเยอะเลย มีทั้งไส้ตับปอด มีหมดเลยนะครับ และนี่ครับก็ถึงเวลาที่พวกเราต้องลองกินกันแล้วนะครับ จะพูดว่าลองกินไม่ได้เพราะว่าผมนั้นกินมาบ่อยมากๆแล้วนะครับ หมูคัดช่อจากทางร้านของเขาเนี่ยมีความเผ็ดพริกไทยนิดๆ กินเข้าไปแล้วรู้สึกอร่อยกลมกล่อมเคี้ยวมันๆเลย และไส้จากทางร้านของเขานั้นก็เปื่อยกำลังดีเลยนะครับ นุ่มๆ ส่วนข้าวจากทางร้านของเขาเนี่ยไม่เหลวเนียนจนเกินไปนะครับ มี texture ให้ผมได้เคี้ยวข้าวเล่นๆด้วย เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆ และนี่ครับเกาเหลาเลือดหมูนั้น เครื่องในนะครับเขาตุ๋นออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ มีความนุ่มสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่เหม็นสาบใดๆทั้งสิ้นเลย ซึ่งเป็นอะไรที่พวกเราชอบมากๆ น้ำซุปของเขานั้นก็จะมีความหวานนิดๆนะครับ รวมๆแล้วอร่อยสำหรับผมมากๆเลย และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลิ้มรสความอร่อยเหมือนผม เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์ ทุกท่านสามารถมาเลื่อนชมกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ